ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเดินทางทริปล่องใต้ 4 วัน 3 คืนนะครับทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ เป็นการเดินทางจากจังหวัดพังงาครับ มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพด้วยระยะทางประมาณ 750 กิโลเมตร กับสภาพอากาศ 40 องศาครับ การเดินทางของเราจะเป็นยังไง และจะเจอกับอะไรบ้าง ไปดูกันครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนเจอกันกับช่อง Cam Camp อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของเรานะครับ ที่จะเดินทางจากกรุงเทพนะครับ มาใต้แล้วคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปจากใต้นะครับ กลับไปที่กรุงเทพครับทุกคน จากระยะทางครับ 750 กิโลเมตรครับ คิดว่าน่าจะถึงประมาณทุ่มหนึ่งจาก GPS นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะถึงกี่ทุ่มจริง ๆ เหมือนกัน ตอนนี้ประมาณ9 โมง 10 โมงครับ <laughs> ก็ร้อนๆเลยทุกคนอากาศตอนนี้ครับ
เราจะพักไหมอ่ะหรือเรายิงดาวเลยอ่ะ
พักไหม ไม่รู้เหมือนกัน
มี 9:30
ถ้ามันดึกมากก็น่าจะพักเนาะคนแต่ถ้าสามารถไปได้ต่อถ้าไม่ง่วงก็ไปได้ต่อให้ถึงกรุงเทพเลย เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อทุกคนไป เดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันกันก่อนนะครับ ตอนนี้เหลือ3 ขีด 95 300ครับ
ก็ว่า300
จากนี่ 740 กิโลเมตร ตอนนี้อยู่ตัวจังหวัดพังงาครับทุกคน เดี๋ยวข้างหน้าเราจะเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนน 4311 ครับ เข้าสู่สุราษฎร์นะ โอ้แต่ว่าตรงเนี้ย คือมีแต่ภูเขาหินเลยนะครับ แบบภูเขาล้อมรอบไปหมดเลย สวยมาก แต่อากาศตอนนี้ก็จะร้อนนิดนึงนะ อากาศหน้าจอเรือนไมล์36 องศาครับ โอ้โห อะไรจะป่านนั้น ตรงนี้วิวสวยมากครับ โอ้ภูเขาสูงชัน สุดยอด เป็นวิวที่อลังการมากๆ คนที่เคยมาครั้งแรกอย่างเรามันก็ว้าวแบบนี้เลยเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอทับปุ จังหวัดพังงาครับ อยู่บนถนนหมายเลข 4 นะครับทุกคน ปลายทางกรุงเทพของเราเหลือ 718 กิโลเมตรไปเรื่อยๆครับ 9:43 นาทีนะครับทุกคน แยกนี้เราจะเลี้ยวซ้ายไปถนนหมายเลข 415 นะครับ เข้าสู่สุราษฎร์ธานีนะครับทุกคน เดี๋ยวเราแวะปั๊มกันก่อนครับ ออกมาแล้วจากที่เดิม 100 กิโลเมตร ตูดก็เริ่มชาแล้วฮะ จอดไหนดีอะ 10:33 นาทีครับ เราอยู่ที่ปั๊มปตท.ตาขุนนะครับ นะตาขุน
ไหนอ่ะ
<laughs>
ใช่เหรอ
ตาขุน วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ไม่รู้ว่าข้าวเที่ยงหรือว่าข้าวเช้า 11 โมง <laughs> แต่เที่ยงเราแต่เช้าเราก็ยังไม่ได้กินข้าว กินแค่ขนม ข้าวสวย
ข้าวสาร
<laughs> เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะครับทุกคน ป่ะทุกคนเราไปกันต่อ ออกจากสุราษฎร์ครับมุ่งหน้าเข้าสู่ชุมพร 11:11 นาทีนะครับ 11:18 นาทีนะครับทุกคน โอ้โห โอ้โห เหลืออีก 650 กิโลเมตรครับ โอ้วิวตรงนี้นะ สวยมากครับ ภูเขาแบบอุดมสมบูรณ์มาก เขียวไปหมดเลย ขณะนี้เป็นฤดูร้อนนะ มุ่งหน้าเข้าสู่ชุมพรนะครับทุกคน ตรงไปอีกครับ 11:57 นาทีนะครับทุกคน แต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เขาทำถนนครับ รถติดมากเลย ข้างหน้าปตท.นะครับทุกคน คิดว่าน่าจะต้องไปพักอีกสักครั้งครับ
เลี้ยวขวาไป ชุมพรก็จะไปทางสุราษฎร์ที่เขาบอก
ตอนนี้เราก็เข้ามาที่อเมซอนนะครับทุกคน อยู่ที่ปตท.ชัยยานะครับ อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผม ก็อากาศข้างนอกประมาณ 40 องศา อากาศร้อนๆ <laughs> ไม่ไหวอ่ะ ขอพักก่อน รถก็ติดด้วยครับ
คนเยอะคนกำลังกลับบ้านอ่ะ
มันก็เลยร้อน คนกำลังแห่กลับบ้านกัน เดี๋ยวสักหน่อยก็ไปต่อครับ
ไปต่อหรือพอแค่นี้
ต่อ
คุณได้ไปต่อ
บ่ายโมง 22 นาทีนะครับ ปลายทางของเราเหลือ 570 กิโลเมตรครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 39 องศาฮะ จากหน้าจอนะครับ เราออกมาจากกรุงเทพตั้งแต่วันที่ 11 นะครับ จนมาถึงวันนี้ได้ 1,229 กิโลเมตรครับ อัตราการกินน้ำมันก็อยู่ที่ 25.0 ลิตรครับทุกคน โอ้ 25 เลยนะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องเติมน้ำมันก่อนนะครับ ตอนนี้น้ำมันเหลือแค่1ขีดครับ โอเค 95 400 ครับ มาดูกัน 400 จะได้กี่ลิตร 400 ได้ 9.89 ลิตร ลิตรละ 40.43 บาท ไปทุกคนไปกันต่อครับ ตอนนี้ถึงหลังสวนแล้ว กรุงเทพอีก 525 กิโลเมตรครับ ยาวๆครับทุกคนยาวๆ รถก็เยอะนะครับกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพ ตรงนี้เราอยู่ที่เขาปีบนะครับ นี่คนเล่นสงกรานต์เยอะเลย 14:28 นาทีนะครับ ตอนนี้ 36 องศา เราออกเดินทางไปกันต่อครับทุกคน จากนี้ไปก็ประมาณ 480 490 ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวปตท.ข้างหน้าเราจะแวะพักกันนะครับ ตอนนี้ดากผมก็เริ่มชาแล้วนะครับทุกคน <laughs> คนข้างหลังก็หลับหัวโขกผมโป๊กๆเยอะ <laughs> โอเค จอดร่มๆไหนดีเรื่องไหนร่ม ตอนนี้เราเข้ามา
ร้อนมาก
พักร้อนอยู่ที่ห้องแอร์เซเว่น
เซเว่นอีเลฟเว่น
ขับมาเกือบ100 โล
เหรอ
เดี๋ยวพักจิบน้ำ เข้าห้องน้ำกันครับทุกคนเดี๋ยวค่อยเดินทางไปกันต่อครับ นี่ก็ได้สับปะรดนะครับทุกคนแก้ร้อน ก็น้ำแล้วก็สปอนเซอร์สับปะรดเปรี้ยวมาก <laughs> แดดกำลังจะไม่ร้อนแล้วอุณหภูมิเริ่มลดลงนิดนึง กำลังจะเย็นแล้ว ตอนนี้บ่าย 3:30 นาทีนะครับ จากตรงนี้ไปจนถึงที่พักของเราก็ ประมาณ 450 กิโลเมตรครับทุกคน คิดว่าประมาณ 6 ชั่วโมงครับ น่าจะถึงประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มครับผมคิดว่าเนาะ ตอนนี้ 4:01 นะครับ อาการก็คือง่วงมากครับทุกคน ตรงไปมุ่งหน้าเข้าสู่ประจวบคีรีขันธ์ครับ ผมแวะล้างหน้าแป๊บหนึ่งครับ มันเป็นซึมๆ มันจะหลับในครับทุกคน <laughs> มันสิหลับแล้ว มันสิหลับแล้ว ตอนนี้ 4:30 นะครับ เราอยู่ที่ปตท.ช้างเผือกใช่ไหม ใช่ เราอยู่ที่ปตท.ช้างเผือกจังหวัดชุมพรนะครับ กำลังจะเข้าประจวบ อีกนิดนึงก็จะเข้าประจวบแล้วครับ ปลายทางเหลือ 388 กิโลเมตรนะครับ ก็อีกประมาณ 4 ชั่วโมงครับทุกคน อันนี้จอดพักรถก่อนครับ <laughs> พักคนด้วย รถกำลัง พัดลมกำลังทำงานนะครับ สอบถามหน่อย เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ มันร้อนอ่ะ
ใช่ แล้วมันก็เริ่มเย็นแล้วแหละเนาะ ลมเย็นๆมาแล้ว ไปครับทุกคน เราไปกันต่อครับ เหลืออีกประมาณ 388 กิโลเมตร ตอนนี้ 4:40 ครับ อุณหภูมิ 37 องศาที่เรือนไมล์ แต่ว่าไม่ได้ร้อนขนาดนั้นครับ ตอนนี้ก็เริ่มอากาศเย็นๆแล้ว อัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ 25.1 กิโลเมตรต่อลิตร ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดประจวบนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาเขตจังหวัดประจวบแล้วครับ ต่อไปก็เพชรบุรีครับ 4:51 นาทีครับ เดินทางไปกันต่อครับผม อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับทุกคน ถนนหมายเลข 4 ครับ ยิงยาวๆเลยครับ โอเค ตรงนี้มีศูนย์อาหารนะครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันทุกคน โอเค มันล่มไง
ทำไมแวะปั๊มอย่างนี้
โอเคครับ ตอนนี้ก็มาที่ร้านอาหารแล้ว <laughs> พักครับทุกคน ขับมาประมาณ 70 กิโลเมตร แล้วก็มาพักกันกินข้าวครับ ข้าวเย็นแล้วก็ค่อยยิงยาวกันต่อ ได้สุกี้น้ำครับ แล้วก็สุกี้แห้ง ไงสภาพร่างกายหน้าดำขับเครียด <laughs> โอเค 300 บาทได้ 7.45 ครับผม ตอนนี้ 6:08 ระยะทางเหลือ 311 กิโลเมตรครับ คิดว่าน่าจะถึงประมาณเที่ยงคืน เพราะว่าใน GPS เขาบอกว่าน่าจะถึง 5 ทุ่ม 21 ช่วงนี้น่าจะรถติดครับ คนน่าจะแห่กลับบ้านแล้ว ไป เราออกเดินทางกันต่อครับทุกคน เมื่อกี้อยู่ที่ปั๊มน้ำมันทับสแกครับ ว้าว ตรงนี้วิวสวยครับทุกคน ข้างหน้าเป็นภูเขาที่แบบโคตรสูงอ่ะ ไม่รู้ว่าภูเขานี้มันมีชื่อหรือเปล่านะครับ แต่ว่าสูงมาก อยู่เฉียดเมฆเลยครับ 1 ทุ่ม 7 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะแวะปั๊มน้ำมันอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน เราก็จะเหลืออีก 225 กิโลเมตรนะครับ ไปถึงที่พักที่กรุงเทพปวดตูดแล้ว
นี่เหรอ
อะไรนะ
ไหนบอกว่ากี่ร้อยหนึ่งอะ
100แล้ว
ร้อยแล้วเหรอ
100แล้ว
แป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวเหรอ
ว่า ร้องเพลงยังไม่จบสักเพลงเลย
<laughs>
ว่าร้องได้แต่ท่อนฮุก
ร้องเพลงด้วยเหรอ แล้วถอยเข้าด้วยก็ เมื่อยปะ มาเหลือ ก็ตอนนี้ก็แวะที่ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันกุยบุรีครับทุกคน 1:22 น.ครับ GPS บอกว่า อีก4 ชั่วโมง คิดว่าน่าจะถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ก็ขอหลับก่อนนะคะ
แล้วเรา อันนี้ก็น่าจะไม่ได้เข้าห้องน้ำเข้าอะไรครับแค่กินน้ำเฉยๆแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อทุกคน 1:24 น.ออกจากปตท.กุยบุรีฮะอีก224 กิโลเมตรครับทุกคนอันนี้ไฟอะไรอะ น่าจะเป็นงานอะไรสักอย่างครับ ช่วงปีใหม่ไฟแสงสีเสียงเยอะเลย ไปกันต่อครับทุกคนตอนนี้ 1:40 น.ปลายทางเหลือ199 กิโลเมตรครับไปเรื่อยๆประมาณ100 110ไม่เกิน120ครับขับรถตอนกลางคืนไม่ง่วงเลยนะทุกคนต่างกับตอนกลางวันมากตอนกลางวันอะผมวูบเยอะมากครับเกือบจะแบบ ไปสอยตูดรถบรรทุกแล้วพอตอนกลางคืนขับสบายขับมันไม่ง่วงเลยครับทุกคน ตอนนี้เราเข้ามาที่อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบแล้วนะครับทุกคนในช่วง 19:45 น.ครับ โอเคข้างหน้าไฟแดงครับผม โอเค เราก็จะออกซ้ายไปนะครับเราจะไปถนนหมายเลข37นะครับ ถ้าออกขวาไปจะเป็นถนนหมายเลข4ก็ถึงเหมือนกัน มันมี2เส้นแล้วก็จะไปประจบกันครับ โอ้ตรงนี้รถติดเยอะเลยครับทุกคน เพราะว่าข้างหน้าไฟแดงเนาะ แล้วเขาก็ทำทางใหม่ด้วย รถเยอะมากๆ ตอนนี้ สองทุ่ม 14 น.นะครับเราเหลืออีก155 กิโลเมตรก็จะถึงกรุงเทพแล้วครับทุกคน ไปกันต่อยาวๆครับผม ตอนนี้เรามาทางเลี่ยงรถติดนะครับ เจ้าหน้าที่เขาเบี่ยงเรามาทางนี้ แล้วก็ทางหลักอยู่ทางโน้น แล้วทำไมทางหลักเขาวิ่งได้เร็วจัง <laughs> เดี๋ยวข้างหน้าเราแวะปั๊มกันครับทุกคน อ๋อ <laughs> ขับออกมาจะ100 กิโลเมตรแล้วครับ โอ้ยก็น่าจะเหลืออีกประมาณ101 110 เดี๋ยวแวะพักตูดก่อนทุกคน ปวดตูดมาก จอดไหนดี ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มน้ำมันท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก็ อีกประมาณ120 กิโลเมตรก็น่าจะถึงกรุงเทพแล้ว เดี๋ยว กิน อะไรรองท้อง ขนม ร่างกายสดชื่นนิดนึงครับ แล้วค่อยเดินทางไปกันต่อครับผม เติมน้ำมันรอบสุดท้ายครับทุกคน
แน่ใจเหรอ
ใกล้จะถึงบ้านแล้ว
หรอแน่ใจเหรอ
อีก300ถึงอยู่แล้ว <laughs> ไป
โอ้ยทำไมมันหนักหัวแบบนี้
<laughs>
40.12
ไปกันครับทุกคนใกล้จะถึงกรุงเทพแล้ว แค่126 กิโลเมตร ยิงยาวๆครับ ตอนนี้ผมมาถึงที่แยกวังมะนาวแล้วนะครับ ในตอน 4 ทุ่ม 9 นาที กำลังบนสะพานเข้าสู่ถนนพระราม 2ครับทุกคน น่าจะอีกไม่ไกลมากใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ตอนนี้เราก็เข้ามาที่จังหวัดสมุทรสาครแล้วนะครับทุกคนในช่วง 4 ทุ่ม 42ง่วงมากๆเลยครับ เมื่อกี้ก็แวะ ล้างหน้าไปครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะหลับแล้ว <laughs> ก็เลยขอล้างหน้าสักหน่อยครับทุกคนโอ้ เพลียมากครับ ออกมาตั้งแต่ 3 โมงเช้าครับ จากพังงา